วันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สว่านกระแทก 20 โวลต์ เป็นสว่านโรตารี่ 20 โวลต์ของยี่ห้อ KRESS แบรนด์เยอรมันนะครับมาดูกันข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ กล่อง ออกแบบมาแข็งแรงทนทานนะครับกันฝนกันฝุ่นกันน้ำนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับตบ ได้สบายเลยนะครับแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือเป็น ใบรับประกัน นะครับเวลาลูกค้าซื้อไปนะครับแล้วก็กรอกชื่อที่อยู่นะครับส่งกลับเข้าบริษัทนะครับจะได้ยืนยันว่าเรา ได้มีการซื้อแล้วก็เริ่มการรับประกันนะครับ แล้วก็คู่มือพร้อมใช้งาน คู่มือพร้อมใช้งานนะครับเป็นของสว่าน แบตเตอรี่นะครับสว่านโรตารี่แบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับตัวหนึ่งจะติดมากับเครื่องนะครับติดกับตัวสว่านนะครับ ติดกับตัวสว่าน นะครับติดกับตัวสว่านมีทั้งหมด 2 ก้อนนะครับมาพร้อมกับแท่นชาร์จพร้อมสายพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมลองประกอบตัวแบตให้ดู นะครับเวลาประกอบ นะครับประกอบ ใช้ง่ายนะครับใครก็ทำได้ง่ายๆนะครับมีล็อกนิดเดียวนะครับ มีล็อกนิดเดียวนะครับรวมถึงตัวประกอบใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับก็ประกอบง่ายๆนะครับ นะครับเป็นสว่านโรตารี่กระแทกนะครับปรับได้ 4 ระบบนะครับเจาะกระแทกค้อนนะครับแล้วก็นะครับมือจับกระทัดรัดสวยงามมากนะครับดูฝั่งนี้ นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฟังเสียง นะครับโอเคชิ้นงานนะครับสมกับเป็นแบรนด์เยอรมันนะครับชิ้นงานเนื้องานสวยงามมากนะครับเป็นสีดำนะครับจับนิ่มมือนะครับแน่นมือ นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับพ่อบ้านนะครับซื้อติดบ้านนะครับติด นะครับติดบ้านหรือเป็นสำหรับงานก่อสร้างได้เลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจแนะนำเลือกซื้อที่ BANGKHEN HARDWARE